Biz in Tour ธุรกิจปรับตัว ตีตั๋วมาเชียงใหม่ ตอน เปิดหลังบ้านร้านกาแฟ สวัสดีค่ะ พบกับกันกนิษฐ์ เลียววิริยกิจ ผู้ดำเนินรายการ Biz in Tour ธุรกิจปรับตัวตีตั๋วมาเชียงใหม่ ตอน เปิดหลังบ้านร้านกาแฟ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นตอนแรกของรายการเราเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคงได้ยินกันมาใช่ไหมคะว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองกาแฟ เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องเมืองปราบเซียนธุรกิจร้านกาแฟ เพราะที่นี่เนี่ยมีร้านกาแฟเยอะมาก เดินไปไหนก็เจอ ซึ่งแต่ละร้านนะคะก็ต้องมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อทำให้ธุรกิจมีการเจริญเติบโตและคงอยู่ได้ และในวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆค่ะ ที่เราได้มาพูดคุยกับคุณฟู เจ้าของร้าน Maled Coffee Roaster สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนที่เปิดประตูร้านเข้ามานะคะ ได้กลิ่นกาแฟหอมๆ รวมถึงบรรยากาศของร้านที่ดูสะอาด clean clean minimal เนี่ย มันทำให้รู้สึกสบายตามากเลยค่ะ แล้วแรงบันดาลใจที่คุณฟูเลือกตั้งร้านที่นี่และตกแต่งร้านสไตล์นี้คืออะไรเหรอคะ
แรงบันดาลใจครั้งแรกที่จะเปิดร้านแถวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ location ด้วยค่ะเพราะมันจะไม่ได้แบบใกล้นิมมานมากเกินไปแต่ว่าแถวนี้ก็จะมีแบบแหล่งแบบชุมชน ผู้อาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องของการตกแต่งก็จะแบบอยากให้เป็นสไตล์แบบขาวดำค่ะ ให้มันดูมีความทั้งอบอุ่นแล้วก็หนักแน่นอยู่ในตัวเดียวกัน
ทางเราอยากถามคุณฟูว่าจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน Maled คืออะไรเหรอคะ
จุดเด่นก็เป็นเรื่องของเมล็ดกาแฟค่ะที่เรามีให้เลือกหลากหลายทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกเมล็ดกาแฟของเราได้เลย
แล้วในการไปเรียนคั่วกาแฟเนี่ยคุณฟูได้รับความรู้และประสบการณ์ที่มาช่วยพัฒนาร้านยังไงบ้างคะ
ก็เรียนคั่วกาแฟก็ได้แบบช่วยเยอะมากพัฒนาเยอะมากก็จะเป็นเรื่องของแบบการชิมเรื่องของเซนซอรี่แล้วก็การได้เรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟที่มันมีการพัฒนามากขึ้นมันไม่ได้มีแค่แบบมุมเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วกาแฟมันมีหลากหลายมุมอืม
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้และประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็เห็นว่าทางร้านนะคะมีการจำหน่ายเมล็ดกาแฟผ่านช่องทางออนไลน์ด้วย อยากรู้ว่าในการเตรียมตัวด้านนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆมันเริ่มมาจากช่วงโควิดด้วยค่ะแล้วก็ เราเริ่มขายของออกไปทางออนไลน์ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันร้านมันเปิดไม่ได้เนาะก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเตรียมตัวแบบ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วด้วยการเป็นขายแบบออนไลน์เนี่ยไม่ได้เจอลูกค้าโดยตรงคุณฟูมีพบเจอปัญหายังไงบ้างคะแล้วก็จัดการปัญหานั้นยังไงบ้างคะ
ก็ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการที่ลูกค้าไม่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการอาจจะแบบ ไม่ชอบหรือว่า เวลาที่ผลิตอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบนานเกินไปหรือว่าได้สินค้าที่เขาไม่ชอบเท่าไหร่ทางเราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราก็มีสองทางเลือกค่ะให้ลูกค้าเลือกว่าจะคืนเงินเราหรือว่าจะส่งกลับคืนไปใหม่ให้เลยค่ะ
อย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยนะคะเนี่ยว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ ขอแอบเมานิดนึงนะคะว่าคุณฟูเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ Thailand National Coffee Roasting Champion 2019 เลยนะคะ และแบบนี้เนี่ยทั้งในฐานะแชมป์และเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยมีอะไรอยากบอกกับคนที่สนใจหรือว่าอยากทำธุรกิจนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วหลักๆอ่ะในความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าต้องแบบ มี character เป็นของตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็อดทนกับสิ่งที่ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าร้านกาแฟมันเหมือนมันต้องใช้ความอดทน หน่อย
ก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณฟูโปรโมทร้านค่ะ เพื่อให้คนที่สนใจมาดื่มกาแฟมาทานขนม หรือว่ามารับบรรยากาศมินิมอลชิลๆแบบนี้กันสักหน่อยค่ะ
ร้าน Maled Coffee Roaster นะคะอยู่เส้น กองบินนะคะก็เรามีกาแฟให้ทุกคนได้ชิมเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ขนมเราก็ทำเองด้วยค่ะก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะคะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ย คุณผู้ฟังต้อง list ร้านนี้ไว้เป็นร้านต้องมาให้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณคุณฟูมากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการตอนแรกของเรา ตอนต่อไปของ Biz in Tour จะพาไปรู้จักไปเปิดโลกของธุรกิจอะไร ฝากท่านผู้ฟังติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ